นับภพนับชาติไม่ถ้วน สั่งสมบารมีมา ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ เมตตาสั่งสอนว่าบุคคลใดก็ตามทีผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในศีลสมาธิปัญญา บุคคลนั้นย่อมใกล้ต่อพระนิพพาน เหลืออีกไม่กี่ภพกี่ชาติแล้ว ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นผู้มีศรัทธา มีศรัทธาในพระธรรมของพระพุทธเจ้ามีการประพฤติมีการปฏิบัติ มีศรัทธาที่จะมาในดินแดน ที่พระองค์ทรง ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน มีศรัทธาในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ฉะนั้นบุญกุศลของเราจึงมีมาก มีมากที่เราพอที่จะ พ้นจากความทุกข์นั้นได้ ฉะนั้นให้เราทั้งหลาย จงอย่าหน่ายความเพียร พึงสร้างความเพียรเครื่องเผากิเลสประพฤติปฏิบัติธรรมในจิตในใจของเรา ดูรู้จิตคิดรู้ใจของเรา อยู่เสมอเสมอด้วยความเป็นกลาง ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆต้นไม้ที่เราปลูกลงไป ต้นไม้แห่งดวงปัญญาปลูกได้แล้วสักวันหนึ่งมันต้องออกดอกออกผลแน่นอน มันเป็นหน้าที่ของธรรมชาติ ที่จะตอบสนองเรา แต่มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ที่เราไม่มีหน้าที่ที่ให้มันออกดอกออกผล แต่เรามีหน้าที่รดน้ำพรวนดินคือการเฝ้าดูกายเฝ้าดูจิตเฝ้าดูใจของเรา แม้เรามีบุญวาสนาบารมีอยากจะได้พ้นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ อย่างเช่นสองเศรษฐีภรรยา สามีมีเงินคนละ80 โกฏ พ่อแม่ตายแล้วก็คบมิตรชั่วกินดื่มสุราเมลัย เงินที่ได้มาผลาญไปจนหมด คนแก่เฒ่าต้องมาขอข้าว พระสงฆ์กิน ไม่มีอะไรเหลือหรอเพราะคบมิตรชั่ว กิน คบอบายมุขไม่ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อานนท์ได้เห็นสองสามีภรรยานี้ไหม เขามีเงินถึง80 โกฏคนละ80 โกฏ ถ้าเขา ทำหากินนะเขาจะเป็นคนที่เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ ถ้าเขาออกบวชแล้วสามีจะได้เป็นพระอรหันต์ภรรยาจะได้เป็นพระอนาคา แม้เขาแก่ไปแล้วยังทำบุญยังหากินเขาก็จะรวยอีก มาบวชก็ได้เป็นพระ อนาคาเมียก็ได้พระสกิทาคา แต่เดี๋ยวนี้เขาหมดทั้งทรัพย์ภายนอกทั้งทรัพย์ภายในเพราะความประมาทของเขา ทรัพย์ภายนอกก็ไม่ได้ภายในก็ไม่ได้ทรัพย์ภายนอกก็หมดไปทรัพย์ภายในก็ไม่ได้ เห็นไหมว่าคนมีบุญมีวาสนามีบารมีแต่ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องมีความเพียรเครื่องเผากิเลส ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่ทำให้ใจของเรานั้นมีความสุขสงบระงับจากนิวรธรรมทั้งหลาย ใครกินคนนั้นได้ใครไม่กินคนนั้นไม่ได้ ใครที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติคนนั้นย่อมได้ ถ้าใครไม่ตั้งใจปฏิบัติก็จะเป็นอย่างสองสามีภรรยานี่แหละ ฉะนั้นเราทั้งหลายเป็นผู้มาจากแดนไกล เป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอน องค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจงอย่านายความเพียร จงตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ แม้นกลับไปแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ให้เห็นว่า งานปฏิบัติธรรมนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการหาเงินหาทองที่ไหน เพราะเป็นการปฏิบัติเพื่อรู้จักตนเองเป็นการแก้ไขตนเองเป็นการยกจิตยกใจของตนเอง ให้มีความสะอาดสว่างสงบเบิกบานและแจ่มใส ให้มีผู้รู้ในรู้อยู่ภายใน ให้เป็นผู้มีจิตใสให้เป็นผู้มีใจกระจ่าง ให้เป็นผู้มีหนทางอันประเสริฐมีหนทางอันเลิศ ที่เรานั้นได้ประสบพบเห็นในสิ่งที่ดีงามในใจของเราทั้งหลาย ฉะนั้นเราทั้งหลายจงอย่าหน่ายความเพียร จึงสร้างความเพียรเครื่องเผากิเลส ที่มันเร่าร้อนอยู่ในใจของเรา จึงประพฤติจึงปฏิบัติ ให้ความดีนั้นเกิดมาในใจของเรา ให้มีความปรารถนาอยากจะพ้นทุกข์เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ส่วนมันจะไม่ได้นั้นก็เป็นนิสัยปัจจัยตามทรง ให้มันตัดภพตัดชาติของเราให้ลดน้อยถอยลงไปลดน้อยถอยลงไป ได้เข้าถึงซึ่งวิมุตติหลุดพ้น ในพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้จิตใจของเรานั้นเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานเป็นผู้สะอาด เป็นผู้สว่างเป็นผู้แจ่มใส เป็นผู้มีความรู้ในรู้อยู่ภายในเป็นผู้มีจิตที่ใสเป็นผู้มีใจที่กระจ่าง หนทางนี้คือหนทางอันประเสริฐ หนทางนี้คือหนทางอันล้ำเลิศ หนทางอันประเสริฐและล้ำเลิศหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโปรดยสกุลบุตร พร้อมกับบริวารอีก55คนด้วยกัน ยสกุลบุตรเป็นลูกของเศรษฐี เกิดความเบื่อหน่ายตื่นขึ้นมาในยามดึก เห็นบริวาร เป็นสตรีเพศนอนเกลือกกลิ้งกัน บ้างน้ำลายไหลบ้างบ้างนอนกรนบ้างดูแล้วมันเหมือนซากศพ เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา ได้ออกมาจากบ้าน บ่นพึมพำว่าที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอบ่นมาอยู่นั่นแหละ เพราะเห็นสิ่งที่ไม่งาม ก็ด้วยอาศัย อดีตตนและพวกบริวาร55คนนั้น เป็นลูกเศรษฐีแต่ชอบ เอาศพของ คนไร้ญาติมาเผา เห็นภาพอสุภะต่างๆก็เกิด เป็นติดภาพในใจของตนเองในอดีต บารมีที่แก่กล้านั้นจึงได้ทำให้ตนเองเห็น ภาพสตรีทั้งหลายเป็นเหมือนซากศพ เกิดความเบื่อหน่ายเดินมา พบพระพุทธเจ้า ที่กำลังเสด็จพระดำเนิน จงกรมอยู่พระองค์ก็ทรงตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ขอเธอจงมาเถิดเราจะแสดงธรรม และพระองค์ก็แสดงอนุปุพพพิกถาพูดในเรื่องทานศีลภาวนา พูดในเรื่องของสวรรค์ บุญของสวรรค์พูดในเรื่องโทษของกามพูดเป็นเนกขัมมะ การประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ จิตของท่านน้อมนำไปจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บิดามารดาได้ตื่นขึ้นมาไม่เห็น ยสกุลบุตรก็ตามมาอีกพร้อมบริวาร ได้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จอีกทั้งหมดได้55คนด้วยกันนี่แหละ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่พระอรหันต์เกิดขึ้นมาในโลก เป็นครั้งแรกณสถานที่แห่งนี้ ส่วนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระอัญญาโกณฑัญญะได้พระโสดาบันและวันรุ่งขึ้น พระองค์ก็ได้แสดงอนัตตลกนสูตร สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเป็นของสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ ที่ประกอบด้วยธาตุดินคือผมขนเล็บฟันหนัง ธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ธาตุลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมคือตีเบื้องบนลมตีลงล่าง ธาตุไฟก็ไฟละสามละสายไฟย่อยไฟแก่ชราเป็นต้น ธาตุทั้งสี่นั้นมาประชุมรวมกันดีแล้วร่างกายนี้ก็ดีแต่ธาตุทั้งสี่ไม่ประชุมรวมกันมันก็ป่วยไข้ไม่สบาย พอป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมาก็เกิดความทุกขเวทนาเกิดขึ้นมา เมื่อเกิดความทุกขเวทนา ร่างกายนี้มันก็ทุกข์ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหลืออะไร มันดับสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไป ท่านทั้งหลายทั้งห้าองค์นั้นได้ฟังธรรมแล้ว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทุกคนทุกท่าน นี่แหละสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่สำคัญ ที่เราควรน้อมนำมาประพฤติควรน้อมนำมาปฏิบัติควรระลึกถึง ควรตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติ เพื่อถึงซึ่งความพ้นทุกข์ในจิตในใจของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายนั้นไม่ช้าก็ต้องถึงความดับไม่เหลือคือความตาย ไม่มีใครจะหลีกลี่หนีความตายไปได้เลย ความตายนั้นมันไม่ขีดขั้นจำกัดว่าจะตายเมื่อไหร่ตายอย่างไรแต่ทุกคนต้องตายอย่างแน่นอน คนเหล่านั้นตายแล้วมันไม่ได้ตายไปไหน ร่างกายนี้เปรียบเหมือนบ้านที่มันอาศัยมันอยู่ไม่ช้าก็ต้องเสื่อมต้องพังต้องสลายไป แต่ร่างกายนี้เหมือนบ้านที่เราอาศัยมันอยู่ ถึงเวลาก็ต้องเสื่อมต้องพังไป แต่จิตใจของเรานั้นมันเป็นร่างกายดวงใหม่ที่จะไปเสวย สิ่งต่างๆขึ้นสวรรค์ลงนรกก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละ ฉะนั้นจิตของเราจึงเป็นการจิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดหลายภพต่อหลายชาติ สุดท้าย เราก็เวียนว่ายตายเกิดไปอย่างนี้อย่างนี้ เรามาพบพระธรรมของพระพุทธเจ้า เรามาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อเรานั้นไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีก นี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้อนุตตรเพื่อที่จะมาโปรดพุทธบริษัททั้งหลายให้ได้รู้แจ้งแทงตลอด ในสัจธรรมคำสั่งสอน ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพื่อให้เราทั้งหลายได้เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น คือมรรคผลนิพพาน ตามที่เราท่านทั้งหลายมีความปรารถนาทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นเราทั้งหลายจงมีความเพียรเรื่องเผากิเลสที่มันเร่าร้อนอยู่ในใจของเรา พึงประพฤติพึงปฏิบัติให้เข้าถึงซึ่งสัจธรรมคือความพ้นทุกข์ในใจของเรา เราจะได้ตัดภพตัดชาติให้มันลดน้อยถอยลงไป จิตของเราจะได้เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้สว่างสะอาดสงบเบิกบานและแจ่มใส จิตของเราจะได้เป็นผู้รู้ในรู้อยู่ภายในจิตของเราจะได้มีจิตที่ใสจะได้มีใจที่กระจ่าง ได้พบหนทางอันเลิศหนทางอันประเสริฐ ซึ่งจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นเราทั้งหลายจงอย่าหน่ายความเพียร จึงสร้างความเพียรเครื่องเผากิเลสที่มันเร่าร้อนอยู่ในใจของเรา พึงประพฤติพึงปฏิบัติ ให้เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นในจิตในใจของเราทั้งหลายตลอดไป ฉะนั้นโอกาสบัดนี้ให้เรานั่งสมาธิภาวนาทำจิตใจของเราให้เบิกบานจิตใจของเราให้แจ่มใส ละปล่อยวางกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลายทั้งปวง เมื่อถึงเวลาสมควร ก็จะ อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาในลำดับต่อไป